Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะครับกับเกม Jurassic World The Game Season สองนะครับผมก็กลับเข้ามากันแล้วนะในวันเสาร์นะครับผมอ่าเมื่อคืนผมก็ได้ระเบิดศึกความเมามันกับอ่าทัวร์นาเมนต์นั่นก็คือลีก dodo ไปแล้วนะครับ <laughs> เรียกว่าตีกันหูดับตับไหมกันเลยทีเดียวนะครับไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆนะอ่ะมาไหนๆก็เช้านี้ก็สรุปผลลีกกันก่อนดีกว่านะครับผม อ่าผมก็อยู่อันดับหนึ่ง rank เพชรนะครับผมโดมิเนเตอร์วู้ฮู้มีแต้มอยู่หกร้อยหกสิบห้านะครับแล้วก็ผู้ตามมีแต้มอยู่หกร้อยเก้านะครับ <laughs> ยังห่างกันอีกเยอะเหมือนกันพอสมควรนะครับอ่ะผู้รั้งท้ายสุดก็มีแต้มอยู่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ <laughs> ถ้าใครอยากจะขึ้นมา rank เพชรก็ไม่ยากเท่าไหร่นะเพราะว่าแค่สองร้อยสิบเจ็ดเองนะครับเฮ้ยสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับก็ยังไงก็ ถือว่างดงามอยู่ <laughs> ไม่รู้ว่าผมจะครองอันดับนี้ไปนานอีกเท่าไหร่นะครับอ่าบอกส่วนมากแล้ว มันจะไปเข้มข้นจัดๆเลยนะนั่นก็คือวันอาทิตย์นะครับผมอ่ะก็ยังไงก็อ่ามีข่าวสารใหม่ด้วยนะครับอ่าก็อ่า season pass ใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าไดโนเสาร์ใหม่ วู้ฮู้สามตัวเหมือนไอ้นี่เลยทีเดียวนะครับคอมปี้นะครับอ่าตัวนี้มันก็มีชื่อว่าเดี๋ยวให้ขอให้ผมดูอ่ะ อ่ามันก็มีชื่อว่าซิโนซอโลเพเร็กนะครับอืม <laughs> มีสามตัวเลยทีเดียวนะครับอ่าลูกเจี๊ยบน้อย <laughs> มันเหมือนลูกเจี๊ยบอ่ะหน้าเหมือนเหมือนกันนะอ่าก็ อย่าลืมมาทำกันนะครับมันน่าจะมีสามชีวิตนะครับแล้วก็น่าจะเป็นความหวังใหม่ของสายเนื้ออีกแล้ว <laughs> แข็งแกร่งจัดๆเลยทีเดียวเฮ้ยมันน่าจะมีธาตุน้ำสามตัวมั้งนะเอาตัวอะไรก็ได้นะถ้าพูดถึงนกสามตัวอะไรเงี้ย <laughs> เรียกว่าต่อไปนี่จะระเบิดศึกกันอย่างเมามันเลยนะอ่า เมื่อคืนนี้ผมก็เกือบจะไม่ทันนะครับที่จะ อ่าได้การ์ดอ่าก่อนที่จะทิ้งท้ายนะครับนั่นก็คือการ์ด The Big One นะครับซึ่งผมไม่ได้ซื้อออกนะครับผมทำทันพอดีนะครับเหลือจังหวะอยู่แค่ประมาณสักอ่าครึ่งชั่วโมงนะครับผมก็ทำภารกิจจนสำเร็จนะครับแล้วก็ได้ The Big One มาอีกใบนะทั้งหมดผมก็มี The Big One สามใบแล้วนะครับอ่าเช้านี้ที่ผมเข้ามาผมก็จะให้ดูนะครับของผมแลกไดโนเสาร์ก็ได้ปรากฏขึ้นมาใหม่อีกแล้วนะครับนั่นอันนี้อ่าสงสัยกันไหมว่าทำไมมันถึงใช้อ่าดาโก ดาโคเล็กนะครับเลเวลสิบนะครับ เพราะว่าถ้าผมทำอันนี้นะผมก็จะปลดล็อกดาโคเล็กเลยนะครับเรียกว่าปลดล็อกเลยนะครับต่อไปนี้ไม่ใช่ลีกอย่างเดียวนะครับที่จะปลดล็อกนะครับหรือ Clash of Titan อย่างเดียวนะครับภารกิจพวกนี้ก็ปลดล็อกนะก็อีกยี่สิบเจ็ดวันนะของผมนะถ้าผมแลกปุ๊บปลดล็อกทันทีนะครับแต่ว่าผมคงจะต้องไปไปเฟียสตัวขึ้นมาใหม่นะก็คืออ่าที่ผมยังขาดอยู่นั้นก็มีแกลีมีมัสนะครับอ่าต้องหามาแทนที่ไงในเลเวลสี่สิบนะแล้วก็แองกิโลซอรัสนะในเลเวลสี่สิบนะครับอืม ก็เสียดายตัวไงฮะเอากันจริงๆนะเดี๋ยวสร้างขึ้นมาใหม่ก็ได้เลเวลสี่สิบนะครับแล้วก็อีกต้องยี่สิบเจ็ดวันนะก็อย่าลืมมาแลกกันนะตรงนี้นะครับไม่รู้ของคนอื่นเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะแต่ว่าของผมเป็นดาโคเล็กนะครับอืม <laughs> มาที่ผมเข้ามาเช้านี้นะครับก็ได้เห็นแพ็คมากมายเลยนะก็คือมีแพ็ค การ์ดทองขนองเดชแต่เป็นติ๊กๆนะครับแล้วก็อ่าแพ็ค ดี เอ็น เอ แดงนะซึ่งผมจะยังไม่ตีใดๆทั้งนั้นนะผมเลงอันนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ <laughs> ไม่ได้เลยเราต้องเล่นซะหน่อยแล้วมั้งเจ็ดสิบห้าแบงค์เองนะครับมาลุยกันเลยดีกว่านะครับอาจจะได้เควินมาอีกสักใบหนึ่งนะครับแล้วก็ใบแรกนี่ผมยังไม่มีเลยนะอ่าชื่ออะไรอะกาสโทนิกเนี่ยเออผมยังไม่มีกาสโทนิกนะครับอืมยังไม่มียังไม่มียังไม่มีต้องเอาสักนิดนึงละมั้ง มาเลือกตัวกันหน่อยนะครับ อ่าตัวแรกเลยไม่ต้องบอกก็ก็น่าจะรู้ผมก็ต้องเอาเป็นอินโดไปครับหนึ่งตัวนะครับอ่าอินโดแรปเตอร์นะแล้วก็อ่าธาตุน้ำผมต้องมีธาตุน้ำสักตัวนะแต่ว่าอ่าเราจะเลือกนกไปก่อนดีไหมปะ เลือกนกไปก่อนเลือกนกไปก่อนอ่าเลือกนกไปหนึ่งตัวนะครับอุ้ยมีเนื้ออีกแล้วอ่ะ ตายแล้วอ่าผมเอาเป็น เอาเป็นอ่าอินโดมินัสเล็ก โอ้ชิบหายแล้วแล้วก็พืชไปตัวหนึ่งนะครับอันสุดท้ายจะมีน้ำไม่มีน้ำด้วยชิบหายแล้วแล้วกูไม่ได้เลือกน้ำมาทีแรก โอ้โหสุดจัดๆเลยทีเดียวไม่ได้เลือกน้ำมานะอ่ะไม่เป็นไรสามยกมามีเนื้อสามตัวเลยนะครับมา <laughs> ชิบหายจัดๆเลยทีเดียวเลย เฮ้ย dodo Death dodo นะครับรู้งี้กูเลือกเนื้อมาให้หมดเลยดีกว่า <laughs> Death dodo ใช่ไหมเดี๋ยวผมก็จะเอาเป็น เอาเฮ้ย คิดดูให้ดีก่อนคิดดูแล้วกลัวนกมาทำไมวะเนี่ยคิดคิดไม่ตกเลยอ่ะเจ็ดพันฟาเนี่ยเจ็ดพันฝ่ายังไงเราต้องมีตัวที่เก็บ stack ได้อยู่นะมีตัวที่เก็บ stack ได้ผมก็จะเอาเป็นตัวเอาตัวนี้แล้วกันอ่าแล้วก็ เอา เอาเอาไปเก็บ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 นะงั้นเอานี่โอเค ผมว่าน่าจะสู้ได้แล้วแหละโอ้โหหมื่นฝ่าเลยนะโหดจะจัดเลยนะเนี่ยเอ่อเอาไปลองดีกว่าเผื่อพลาดนะปะเนื้อเนื้อหมดเลยอะเลย โหรู้งี้เลือกเนื้อมาให้หมดก็ดีอ่ะโอ้โหบ้าชิบหายเลยทีเดียวเลเวลสี่ร้อยยี่สิบเลยนะครับอ่าอุ้ยสามพันแปดเลยเหรอนี่ขนาดมันลดแล้วเนี่ยเฮ้ยเราก็ตายอะดิสภาพนี้ ชิบหายจะจัดเลยเอามาตายชัดเลยทีเดียวโอ้ยผมลืมไปเลยนะเนี่ย โอ้นี่ขนาดมันลดลงแล้วเนี่ย damage อ่าอ่ะเก็บ stack ไม่ได้ด้วยนะครับ <laughs> หายจะจัดเลยทีเดียวนะครับแล้วผมจะเหลือเนื้อไปสู้ยกต่อไปไหมเนี่ย บ้าที่สุดตายเอื้อโดนจิกเรียบร้อยไปเลยนะครับ เอ้ยไม่รู้ว่าจะเจอมันนะครับเนี่ยโอ้โหตายแล้วตายแล้ว ว่าที่สุดเลยทีเดียวเอ่อป้องกันหนึ่งป้องกันสองเหลือไว้หนึ่งนะครับมาให้มันโจมตีนะเดี๋ยวผมจะล้มมันให้ได้เลย <laughs> หมื่นหนึ่งเนี่ยมาโอ้โหเสียดายตัวว่ะโอเค เอ้ยผมไม่ตายอึดทนมา เฮ้ยล้มได้แล้วว่ะจัดการมันเลยดีกว่าไม่เอามันไว้แล้ว เอามันไว้ไม่ได้ตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะกัดเขาให้เรียบร้อยหมื่นเจ็ดนะครับ อืมไม่ได้เลยต้องปิดเฮ้ย ลุกขึ้นมาได้อีกอะเนี่ยโอ้ย เออเฮ้ยมันได้อย่างงี้สิอ่ะผมนึกว่ามันจะต่อยเลยนะครับโอ้โหมันก็ต่อจริงๆนั่นแหละนี่ไงยกต่อไปนะ <laughs> โอ้ย Death dodo สองตัวชิบหายจะจัดเลยทีเดียวให้มันได้อย่างงี้สิเออตายแล้วแล้วผมเอานกมาด้วยทำไงดีวะเนี่ยเอานกไปตายก่อนตัวหนึ่งเฮ้ยไม่ได้มันตายเลยนะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะแล้วก็เอา โอ้โหบ้าบ้าจัดๆเลยเนี่ยไม่ใช่บ้าธรรมดา <laughs> บ้ามากๆเออโอ้โหทำยังไงก็ตายว่ะมันไม่รอดนะเนี่ยสภาพนี้นะครับ เอานกไปตัวหนึ่ง เออสี่พันเจ็ดมันเพิ่มอีกก็ไม่น่าไหวเลยเนี่ย อาการนี้มันแบบเจ็บแปบมากเลยเนี่ยแล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะแล้วก็เอาตัวนี้ไปลองนะไปลุย ยังไงผมต้องเหลือกินเนื้อกลับไปอุ้ยตาที่สามนี้มันต้องมี เดด dodo สามตัวอย่างแน่นอนชิบหายจะจัดเลยทีเดียวนะโอ้โหเก็บ stack ไม่ได้อะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ตัวคืนก็ได้นะพอรู้แล้วว่าข้างในมีอะไรมั่งนะ <laughs> บอกเลย โจมตีสองตายสิครับจะอยู่ได้ไงเออเรียบร้อยโอ้โห ตายแล้วบ้าบอที่สุดเลยทีเดียว <laughs> อะไรจะบ้าขนาดนี้ไม่มีอ่ะอ่าป้องกันหนึ่งแล้วก็เอ่อเหลือไว้สอง ไม่ได้ไม่ได้ยังไงต้องมี stack นะต้องเก็บ stack ให้ได้ด้วย <laughs> บอกเลยเดดโดโดอ้าว อย่างนี้ก็หวานจ่อยอะดิมันนะไม่ใช่เรานะป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามนะเหลือไว้สอง เอ้ยมันป้องกันเหมือนกันโอเคมันมีสี่นะครับ <laughs> คำนวณไปแล้วยังไงล่ะมาใส่เข้ามาได้เลย ไม่โจมตีว่ะโอ้โหยิ่งไม่โจมตีนี่ยิ่งเล่นยากเข้าไปใหญ่เลยนะครับเอ่อป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามป้องกันสี่นะครับเหลือไว้สอง อันแน่ <laughs> ชิบหายแล้วมันมีต้องหกแน่ เราเกือบตายเลยนะเนี่ยถ้าเอากันจริงๆตายไหมโจมตีหกผมโดนแล้วนะครับเอื้อโดนจิกไว้อ่าเรียบร้อยตายนะครับ เออ ยากจะจัดเลยทีนี้ <laughs> เอ้ยทำยังไงดีวะเนี่ยมีแต้มแค่หกเองโจมตีหนึ่งโจมตีสองแล้วก็ สามพันห้า สามพันห้านี่ก็ เอ้ยเล่นยากเล่นยากอ่าป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามนับเหลือไว้หนึ่งมา ตายซะอย่าอยู่เลย ไม่นะให้มันรู้จักอินโดแรปเตอร์ซะมั่งไอโดโดแม่งตัวเดิมแหละลุกขึ้นมานะ <laughs> แต่ว่าเลเวลมันน้อยลงไงโอเคโอ้โหคำรามใหญ่เลยอืมไม่ใช่ว่าจะเคี้ยวมันได้ง่ายๆนะผมมีต้องพันเจ็ดนะชิบหายจะจัดเลยทีเดียวเฮ้ยมันไม่โจมตีว่ะ ไม่โจมตีมันไม่ป้องกันทั้งหมดหรอกจัดการมันเลยอินโดแรปเตอร์นั่นไง <laughs> ตายซะนี่นะ ตาสุดท้ายดิผมเหลือสองตัวเองเออ ลุกขึ้นมาใหม่เพื่อยกหน้านะครับเออ ตัวเล็กเลยทีเดียวเราตัวใหญ่ชิบหายมายกสุดท้ายแล้วนะครับมันสามตัวผมนึกไว้แล้วนะครับเออมายังได้อยู่ยังพอเก็บ stack ได้นะมาลุยกันดีกว่า โอ้โหแล้วผมจะได้ไหมเนี่ยมันต้องสามตัวนะครับบ้าที่สุดเลยนะครับดูตัวสุดท้ายดิโอ้โหห้าพันห้าพัน เออให้ไม่ได้อย่างงี้ป้องกันหนึ่งก่อนยังไงต้องเก็บ stack ให้ได้นะครับมา <laughs> เออเราเลยเหลือสองตัวเลยอะบ้าที่สุดโจมตีโอ้มันโจมตีกระหน่ำเลยนะเอ้ยยังอยู่ได้ รับไปก่อนรับไปก่อนโมลอด ยังไงมันทำอะไรเราไม่ได้ง่ายๆหรอก เราต้องเก็บ stack ให้ครบชิบหายแล้วมันเหลือไว้หนึ่งด้วย <laughs> ตายแล้ว stack ไม่ครบแล้วนะครับ เอ้ยป้องกันหนึ่งว่ะ ชิบหายจะจัดเลยทีเดียวลุงนี้ป้องกันก็ดีอะแต่ผมกลัวตายนะโจมตีสามมันไม่เหลือ stack แล้วว่ะเอ้ยโอ้ยกระเด็นเลย <laughs> กระเด็นเลยโดนถีบยังจังนะมามาวัดใจกันระหว่างตัวหนึ่งกับสามตัว <laughs> ไอเดด dodo กาโจมตีหนึ่งโจมตีสองนะครับแล้วก็อุ้ยเราต้องป้องกันเท่าไหร่อ่ะ เอ่ออุ้ยเราป้องกันสามนะเนี่ยหนึ่งสองสามนะครับเหลือไว้สองอุ้ยผม stack ไม่พอแล้วว่าขาดไป stack หนึ่งนะครับนี่ ล้มไปแล้วมา เฮ้ยลุกขึ้นมาใหม่ในเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเท่าเดิมนะครับคำรามมีพันแปดนะครับ โอ้โหชิบหายจะจัดเลยทีเดียวเรารับ damage ได้แค่ทีเดียวด้วยนะเนี่ยอากาศเอ้ยโจมตีสี่โอเค เอ้ยมาถ้าอย่างนี้ก็สวยโลนอยู่นะครับมีเปอร์เซ็นต์ชนะแล้วนะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสองนะครับแล้วก็อุ้ยผมไม่ได้เลยผมต้องป้องกันสี่เท่านั้นนะครับ มา จัดการมันอินโดแรปเตอร์นี่นะตบหน้าอีกสักทีหนึ่งมันไส้จะจัดมา ลุกขึ้นมานี่จะเป็นทีสุดท้ายของแกแล้วมาวัดใจกัน ว่าใครกันแน่ที่จะเป็นราชาตรงนี้มา <laughs> เมื่อพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินโอ้ยโจมตีสามโอเค เอ้ยเสร็จผมแล้วนะครับชนะแล้วตายด้วยเลยอย่าอยู่เลย เฮ้ยแค่จะจัดงับเรียบร้อยโห บังอาจนะ เฮ้ยยังฟื้นอีกเหรอ <laughs> มึงยังไม่ตายอีกเหรอโอเค victory อ่าเป็นบอสที่อึดทนอมตะอะไรขนาดนั้นนะครับ <laughs> มันยังลุกขึ้นมาอีกนะครับได้แล้วนะครับ dodo อ่า victory นะครับผมปัด เอ้ยแล้วการ์ดกูล่ะ <laughs> เอ้ยผมไม่ได้การ์ดนะบ้าที่สุดเลย ได้ดีเนโอ้หกสิบห้ายังได้คูณนะครับ อ่าแล้วเจ็ดสิบห้าแบงค์เขียวกูอะเฮ้ยเล่นเฮ้ยเล่นได้อีกอะ โอ้โหอัตรา drop น้อยมากหนึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์สิบสี่เปอร์เซ็นต์อ่า <laughs> อย่างนี้นี่เองนะครับผมไม่ได้ดูข้างหลังไงผมคิดว่าได้การ์ดอย่างเดียวนะครับ อ่ะเพื่อนๆทุกคนก็เห็นแล้วนะครับเสียไปเจ็ดสิบห้าแบงค์นะอ่ะถ้าใครมีอะไรอยากจะคอมเมนต์ว่าพี่เกลือก็ <laughs> นี่มันเกลือชัดๆอ่ะโอ้โหเกลือ ยังไงอ่ะเสริมไอโอดีนนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวกูมาเอาการ์ดดีๆก็ได้อ่ะโถ่เอ้ยนี่ไงได้เจ็ดสิบห้าคืนแล้วนะอืมนี่ไงถึงได้กล้าเล่นนะ <laughs> อ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับได้ตีแพ็คนี้ป่ะถ้าใครได้ตีแพ็คนี้นะแล้วใครได้การ์ดอ่าทองหรือการ์ดวิบวับนะฝากขิงกันด้วยนะครับอยากรู้เหลือเกินว่ามีใครได้หรือเปล่านะเพราะว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะอัตราได้แม่งน้อยจะจัดเลยทีเดียวแต่ว่าก็มันดีนะสนุกดีนะเพราะว่า เป็นการเล่นแบบ high-end ไงอ่า ก็คือแบบว่าสำหรับคนที่เรามีไดโนเสาร์ที่เลเวลไม่เยอะเท่าไหร่นะพลังโจมตีไม่เยอะเท่าไหร่เราก็มีโอกาสได้จับตัวที่มันแข็งแกร่งไงอ่าได้มีโอกาสสักครั้งหนึ่งที่ว่าได้ต่อสู้แบบเดือดๆจะจัดไปเลยนะอ่าไปพอดีฝ่านะครับก็อ่าสำหรับลีกนะสำหรับใครที่ยังต่อสู้อยู่นะก็ขอให้พยายามเข้านะครับก็ยังเหลือเวลาอีกต้องสองวันนะสองวันกับแปดชั่วโมงนะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะอยากให้ทุกคนได้ dodo เป็นไปเยอะๆนะครับแต่ว่าวงเล็บนะอย่าเอา dodo มาใช้กับพี่แล้วกัน <laughs> อ่ะไปจริงแล้วนะครับถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย